ใครเคยกิน ใครเคยกิน ข้อยปิ้งสุกเลยได้ อืม อืมมันจะออกมันๆ อืม มันจะออกมันๆเลยพี่น้องเนาะ สองตัวให้กันอ่ะ อืม ข้อยปิ้งอะไรข้อยปิ้งสุกแล้ว ปิ้งมันจังหอม ใครก็ทอดเลย ทอดบ่ค่อยแซ่บเลย ปิ้งแซ่บ อืม อืม อืมเอาไว้ให้ผัวข่อย กันน่ะ กันน่ะสองตัว มันเป็นอีปูนะ อ้าว นอกซะแล้วหลับซะแล้วเมื่อยน้ำก็บ่อาบนอนก่อนแหละโอ้ย ภาพมันคือบ่อยากแจ้งบ่อยากหุ่งบ่ ตกมันมืดเลย กล้ามมันเลย กล้ามมันจะมีเนื้ออยู่ในเนี่ย หอมเลยพี่น้อง อืม เห็นเนื้อมัน โอ้ยอยู่ใส่ว่ากล้องเลย คือกล้ามกระปูแหละ หอมคือกล้ามกระปู อืม อืม กินเบิดปากแล้วสิจม เอาไว้ให้เพิ่นนั่น ให้กันนะ กินจนก็พอละ มันก็สีครึ่ง เบิ่งเดี๋ยวขอยสิกินกามกับปูเบิ่งมันนี่มันกินคือกันบ่ อืมคนละกินเว้ย กินแมงป่องแนวหนึ่งกินอีปูแนวหนึ่งเด้อ เนี่ยแต่เนื้อมันน่ะ อันเดียวกันเลย กล้ามอัน กล้ามของแมงป่องกับกล้ามอีปูเนื้ออันเดียวกัน น้ำกินนะนะเนื้อเดียว แต่โตมันออกมันหอมๆมันๆโตมัน อืมกะหน้าเนี่ยไปลงกดอีหยัง อืม เมื่อยแห้งพี่น้องกะหน้า รับเลย ปล่อยให้เมียใส่ขี้จิโร่คนเดียว นี่แมงจิโร่ข่อยใส่ขี้เรียบร้อยแล้ว ก็สิเอาไว้อันขัวนางมนต์เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดพันพันแมงจิโร่ถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อกระปุ้นอีหยังมาบุ มาเฮ็ดพันจิโร่ อุ้ยคนต้นๆ กำลังไข่พี่น้องเอ้ยจิโร่ยามนี่กำลังแซ่บตอนนี้แหละ ยามนี่แหละจิโร่แซ่บ อืม กำลังไข่มันซ้อนกัน ขุดกระมวนยามไปขุดนะ ขุดได้ได้เทื่อละซองได้เทื่อละซองได้เทื่อละซองโอ้ยม่วนคักพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเลิกปานใด อยู่แถวขุดก็ขุดแถวห่มอีกบ่แดดอีก มานั่ง นั่งกินอีปูหลินกับพี่น้อง มื้ออื่นจักสิไปจักหยังมื้ออื่น ยังบ่ได้ไป มื้ออื่นนี่งด พักผ่อน กินกาบมันก่อน ลงลงมาจังหันเราปิ้งเอา กามอีปูนะ นางคิงกำลังไปหับนางลุงอยู่สี่โมงแล้วเด้เนี่ย ไปกับน้องเพิ่น คันมันมีคุยแล้วมันคุดมันก็ม่วนกิโลนะ คันเลาะๆเฮิงเฮิงบ่สิได้อันหนึ่งนะขี้คร้านนั่นนะ อืมกระปูนี่ยังบ่ได้ยังบ่อันนั้นเด้อ ยังบ่แซ่บ ต้องกระปูไปขุดเอาจังแซ่บ มันจังมัน กระปูลงโต่งอ่ะนี่ค่ะ เริ่มมันแล้วล่ะ มันและป่นก็แซ่บ ป่นนี่ก็บ่แซ่บดอกนี่นะคันเอาไปป่นก็มันยังมันยังบ่หลาย อืม เมื่อยแอแล่ทั้งหลัง ขุดได้หาสิบหาเมื่อยแอแล่ เมียทั้งขุดได้ร้อยกว่า นั่งใส่ขี้ผู้เดียวอีก ขุดได้น้อยก็สิบ่พอกันกินเนาะพี่น้องหลายคน ไว้นางมนขัว ให้นางมนขัวเราสิเฮ็ดพัน พันกระปุ่นกิโล อืม มันตัวนี้ ตัวนี้มัน กาหน้านี่พ่อจะขุดได้จากร้อยเห็นว่ากันเนาะ อืม ข้าจะเลาะเสิร์นอยู่ มันจะถือขุเลาะน้ำปลา ว้าว อืม คนมีแต่เอาตัวตายเดี๋ยวมาปีมันเลยบ่แซ่บ อืมตัวสดตัวนี้ ข้าวแขกมาขอซื้อจิโร่น้ำข่อย โอ้ยขอบ่ขายดอกว่าไปซื้อตลาดพุ่นโลด ขอยบ่ได้ขุดมาขายขุดมากิน ไปซื้อเขาละแพงแท้ๆ ตัวละพันกีบ หาตัวก็ห้าพัน สิบตัวก็สิบพัน สองตัวพันบ่หรือตัวละพันข้อยก็บ่ฮู้ประมาณนี้แหละ เห็นนางจ้อยเพิ่นขายตัวละพัน หือตัวละพันเซาได้ข้อยขุดเองได้บ่ ซุมที่ขุดบ่ได้นะซื้อกิน อืม มันเนาะตัวนี้ อืม นั่งกินกระปูพี่น้องเอ้ยกับแมงเงา ไปละ อืมแซ่บ นัวดะ อืม หักขามันลงหูก่อนให้สีแซ่บกว่านี้ ไปละ